ตัวปล่อย มันเสียแล้ววะ
มันสิผิดกฎบ่ล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกแล้วค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะกับข้าวแลงค่ะทุกคนก็เป็นเมนูตามฤดูกาลคือเก่าเนาะค่ะ นะคะ ต้มเขียดน้อยค่ะทุกคนนะคะ เราก็ต้มน้ำใส่ อ่า ตะไคร้ใส่บักพริกนะคะ แล้วก็ใส่ อ่า น้ำปลา เกลือ ผงชูรสนะคะทุกคน อืม เครื่องปรุงเราก็มีประมาณนี้นะคะเนาะ เครื่องปรุงรส แล้วก็ใส่ใบบักขามอ่อนค่ะทุกคนนะคะ ให้เพิ่นเปรี้ยวนะคะ ให้เพิ่นมีความเปรี้ยวค่ะทุกคน นะคะ น้ำฟดนะคะ พอน้ำฟดได้ที่แล้วเราก็เอาเขียดลงไปเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นต้มง่ายๆนะคะ ต้มส้มเขียดน้อยใส่ใบบักขามอ่อนค่ะทุกคน นะคะ อันนี้แถวนี้เพิ่นนิยมกินเนาะค่ะ เขียด อืม เขียดน้อยนะคะ เอามาหมกเอามาต้มนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็เอาเขียดใส่เลยค่ะทุกคน นะคะ เขียดน้อย ค่ะ ต้มแล้วแล้วก็รอเพิ่นเดือดนะคะ อันนี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ตุ๋นให้เพิ่นเปื่อยนะคะ แล้วก็ให้ใบบักขามอ่อนนี่เพิ่น เพิ่นออกรสออกชาตินะคะเนาะ รสชาติก็สิออกเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวๆนัวๆนะคะ ซดน้ำรองคอร้อนๆค่ะทุกคน เออ คันผู้ใดเคยกินเพิ่นก็สิรู้นะคะว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใดนะคะ เออ บางคนเพิ่นก็บ่กินนะคะ อือ ก็แล้วแต่คนมักคนชอบเนาะค่ะ อันนี้ขออภัยสำหรับคนที่ ที่บ่กินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านี่เป็นเมนูตามฤดูกาลค่ะทุกคน นี่ค่ะเพิ่นก็เริ่มฟดแล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็ต้มประมาณสักสิบสิบห้านาทีค่ะทุกคนนะคะ เออ หรือตุ๋นไปเรื่อยๆก็พู้นล่ะสิบห้านาทีเนาะนะคะ อืม เพื่อให้เขียดเพิ่น อ่า เปื่อยนะคะ ให้เพิ่นเปื่อยให้เพิ่นนุ่มนะคะ ค่ะ น้ำฟดเดือดๆเลยค่ะทุกคนนะคะ เราก็มาคนเบิ่ง เขียดอันนี้ที่ อั่น อ้ายชายนะคะ กับพ่อเพิ่นไปไต่แล้วค่ะทุกคน ไต่ ไต่เมื่อคืนนี้เนาะค่ะ บัดนี้ก็เลยเฮ็ดแนวกิน แม่ก็เลยเฮ็ดแนวกินท่าพ่อกับแม่ค่ะ พอดีพ่อกับแม่เพิ่นไปกรีดยางเนาะค่ะ จะไปกรีดยางมื้อนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยให้อ้ายชายนะคะ ไปหยอดน้ำกรดซอยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เขียดก็ตัวใหญ่ โตอ้วนๆเลยค่ะทุกคน ไข่เต็มท้องเลยเนาะค่ะเนาะ อืม เพิ่นสิมีรสชาตินี่ความมันค่ะ เพิ่นสิมันนะคะ เพิ่นสิมันแล้วก็กินแบบสิกลมกล่อมนะคะ ก็แล้วแต่คนมักเนาะค่ะ เออ ลำไยก็กินอยู่เดะค่ะ <laughs> เออ เทิงหมกเทิงไอ้ เทิงต้มนะคะ นี่เพิ่นเอิ้นว่าต้ม ต้มส้มนั่นล่ะค่ะทุกคน เออ พอได้ที่แล้วเราก็เอาผักหอมใส่ แล้วก็เอาใบผักอีตู่ใส่ค่ะทุกคน หรือใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักนะคะ เพิ่นสิมีรสชาติหอมนะคะ เครื่องปรุงเราก็มีประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เออ อันนี้เราบ่ได้ใส่ปลาร้าเด้อค่ะ ใส่แต่เกลือ เกลือแล้วก็น้ำปลาผงชูรสแค่นี้แหละค่ะทุกคน อืม นะคะ เป็นต้มนะคะ เพิ่นก็สิหอม หอมใบ หอมใบผักอีตู่ หอมใบแมงลักนะคะเนี่ย ซดน้ำโกกๆเลยค่ะทุกคน โอ้ย ค่ะทุกคน แซ่บๆเลยค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ เขียดนะคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกเพิ่นก็เลยออกนะคะช่วงนี้ เออ แต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกค่ะทุกคนมื้อนี้นะคะ เราก็ชิมรสชิมชาติอีกรอบหนึ่งนะคะ เออ ชิมแล้วนัวพอดี สิออกรสชาติเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวแล้วก็นัวๆเค็มๆจักหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน เออ ซดน้ำนะคะ เรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน น่ากินบ่ค่ะ โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าลำไยสิพาเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย